สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีวิธีการนะคะทำอย่างไรนะคะกับ 4 คำถามสร้างงานที่มีความหมายแล้วก็มีความสุขมาฝากกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะส้มอยู่กับดรนายแพทย์ยุทธนาภาระนันท์นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชีวิตเราอยู่รอด ด้วยสิ่งที่เราหามาได้ แต่ชีวิตเรามีค่า ด้วยสิ่งที่เราให้ออกไป
อืม
วินสตันเชอร์ชิลเพื่อนผมเนี่ยบางคนนะทำงานมั่นคงอยู่ในด้านสถาบันการเงิน
ค่ะ
อ้าวเขาต้องเปลี่ยนอาชีพแล้ว
อืม
และในช่วง post covid เนี่ยนะหลังโควิดเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวหลายอย่างจริงๆนะ
ค่ะ
ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เราจะ นำเสนอเรื่องใดประการใดดีก็คงต้องนึกถึงความต้องการตรงนี้แหละดังนั้นเราต้องมาดูซิว่า จะเลือกทำอะไรที่มันจะโอเคที่สุด
ค่ะ
นะครับผมนำเสนอ4คำถามครับย่อว่า glad ดีใจโอ้ทำแล้วมีความสุข <laughs> จุด
ค่ะ
G คือกูรูหมายถึงความเชี่ยวชาญถนัด
อืม
เราก็ต้องสำรวจตัวเราแล้วเราถนัดอะไรทำอะไรแล้วมันขึ้นทำอะไรแล้วรู้สึกว่าชอบทำอะไรแล้วผลงานออกมาดี
ค่ะ อืม
แสดงว่าเราเนี่ยเป็นกูรูด้านนั้น
ค่ะ
คือถนัดเนี่ยด้านนั้นคือถ้าทำอะไรแล้วถนัดเนี่ยนะมันจะรุ่ง
อื
<laughs> นะครับไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่ที่มันยากเย็นจนเกินไป
ม ค่ะ
นะครับอันที่สองนะครับจุด L L คือ lift lift มันยกระดับ ยกระดับก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นไปได้ว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดมาบ้างแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็ต้องเรียนรู้จากเขานะเรียนรู้จากตลาดจากคนนั้นคนนี้ในอินเทอร์เน็ตบ้างจากผู้รู้ต่างๆในวงการที่เราจะทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเขาทำอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยเราก็ต่อยอด
อืม
สิ่งสำคัญเนี่ยคืออย่าไปเลียนแบบซะหมด
ค่ะ
พยายามทำอะไรบางอย่างให้มันแตกต่างคือแตกต่างแล้วมันตอบโจทย์ผู้ที่เราจะทำบริการเขาหรือว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดี
ค่ะ
นะครับตัว L ส่วนที่3ตัว A หรือ Account คือบัญชีการเงินการใช้จ่าย
อืม
อันนี้ก็ต้องนึกถึงด้วยเอ้ยเราทำไปแล้วมันจะได้ค่าตอบแทนเลี้ยงชีพพอไหม
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะเนื่องจากหลังโควิดเศรษฐกิจยังไม่ดีจน 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
พูดถึงนะทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับสากลด้วยเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูซิว่าเอ๊ะเราจะพอจะอยู่ได้แบบพอประมาณพอเพียงอย่างไรต้องทำบัญชีแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับรายรับรายจ่ายแต่ก่อนเนี่ยบางทีเอ้ยของมันน่ารัก น่าซื้ออะไรเงี้ยซื้อเลยอันนี้ไม่ได้แล้วต้องผมส่วนใหญ่นะจะถาม2คำถามนะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะถ้าเราไม่มีเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
อืม
เดือดร้อนมากว่า
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ <laughs> แสดงว่ามันไม่ใช่จำเป็น
ค่ะ อืม
หรือบางทีถ้ามันจำเป็นนะมันเดือดร้อนนะผมก็จะถามคำถามที่สอง เอ๊ะหรือใช้สิ่งอื่นทดแทนได้ไหมสินค้าอื่นที่มันราคาแบบว่าย่อมเยาลงมาหน่อย
อืม
ทดแทนได้ไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็จะช่วยลดรายจ่าย และทำให้งานใหม่ที่เราทำแม้รายได้อาจจะยังไม่มากนักนะ
ค่ะ
ก็มาจุนเจือพอได้
อืม
GLAD D คือ demand
ค่ะ
demand เนี่ยนะครับก็คือความต้องการนะครับความต้องการทั้งของเราแล้วก็ของกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้า
ค่ะ
ความต้องการของเราก็คือต้องปรับให้เหมาะแล้ว เราจะไปหวังร่ำรวยเยอะๆเนี่ยยากแล้วเพราะเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยมันคลื่นมันใหญ่ใช่ไหมมันยังนิ่งๆอยู่เนี่ยมันยังไม่มาเนี่ยมันไม่พาเราขึ้นไปเนี่ยไปคาดหวังระดับสูงเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ก็คาดหวังระดับพอเพียง พออยู่ได้
อืม
เอาละพออยู่ได้ปั๊บนะเราก็ดูความต้องการของกลุ่มเป้าหมายว่าเอ๊ะเขามีความต้องการอะไร อยากจะให้เราช่วยด้านไหนอย่างไร เราก็ทำสินค้าหรือบริการให้มันตอบโจทย์
ค่ะ
และพยายามทำให้มันเกินความคาดหมายเข้าไปด้วยก็คือเราอยากให้เขามีความสุขอ่ะ
อืม
เขาทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะประทับใจ เขาจะรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ
เวลาจะ ทำเรื่องนี้หรือติดต่อสินค้าบริการนี้ต้องมาหาคนนี้ demand ของลูกค้ามีความต้องการอะไรเนี่ยเราอยากจะทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการตอบสนองอย่างเต็มที่ตอบโจทย์จริง ๆทำให้เขารู้สึกมีความสุข
อืม
เราก็มีความสุขด้วย
ค่ะ
GLAD นี่แหละครับ รักผู้อื่นเหมือนรักตัวเราเองครับ งานที่ใช่จะปรากฏครับ
สุดยอดมากเลยค่ะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะสามารถที่จะนำเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคดีๆเหล่านี้นะคะไปเลือกงานเลือกอาชีพให้เหมาะกับตัวของเราเองนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ